สวัสดีครับ พบกับรายการ Ari Bootroom นะครับ เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลเอามาไว้ที่หน้าจอของคุณครับ เช่นเคยนะครับ อยู่กับรายการ Ari Bootroom อยู่กับผมแน่นอนว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆ มาให้ได้ติดตามกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน เขาเป็นถึงระดับตำนานกองหน้าที่แฟนๆในประเทศไทยเนี่ยคุ้นเคยและก็รู้จักกันเป็นอย่างดี จะเป็นสีอะไรจะเป็นแบรนด์อะไรไปติดตามกันเลยครับ
Oh, brilliant! What a goal! Fernando Torres again!
มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับสำหรับเจ้า Mizuno Morelia Neo ทู เอฟ เก้า ที ตัวนี้นั่นเองนะครับ โดดเด่นเลยนะครับ มาในสีขาวแล้วก็มีมีสีทองมีสีเงินเนี่ยเป็นกิมมิคเล็กๆ วางอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็คำว่า Made in Japan เนี่ยเขาจะมาในสีแดงแตกต่างจากของเดิมๆนะครับ Mizuno Morelia Neo ทู เอฟ เก้า ที ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของตัวนี้แน่นอนว่ามันจะอยู่ที่ช่วงข้างหลังนั่นเองนะครับที่เขาจะสกรีนว่า เอฟ เก้า ที Fernando Torres นั่นเองนะครับก็ Upper เนี่ยมาในสีขาวแล้วก็ยังคงไว้ด้วยหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียม Made in Japan แล้วก็ Handmade เหมือนเดิมนะครับยังคงมาด้วยสีขาว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นเป็นรอยเย็บแบบขวาง ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยรักษาทรงของรองเท้านะครับไม่ยืดไม่ย้วยนั่นเองหนังจิงโจ้ด้านหน้าก็ยังคงคงไว้ด้วยเกรดพรีเมียมแล้วก็ตรงครึ่งท่อนเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับแล้วก็ชุดพื้นยังคงมาด้วยชุดพื้นแบบ P-back จุดเด่นก็ยังคงความทนทานนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดปุ่มแบบ สิบสาม ปุ่ม แล้วก็มีแกนกลางที่ช่วยให้คุณเนี่ยกลับตัวแล้วก็พลิกตัวคล่องแคล่วเหมือนเดิมนะครับยังคงคอนเซปต์ไว้ด้วยหมุดสองหมุดเวลาคุณใช้ไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่าจะหมดปัญหาในเรื่องของเอ่อรอยเย็บปริหรือแบบชุดพื้นเปิดมากันที่ Inspiration หรือแบบแรงบันดาลใจของ Mizuno Morelia Neo ทู เอฟ เก้า ที ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยหากใครยังจำได้ย้อนความกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด Fernando Torres เซ็นสัญญาเป็น brand ambassador ของ Mizuno นะครับตอนนั้นเนี่ยช่วงที่เขาย้ายมาเล่นให้กับทีมลีกญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งทีมคือเซงันโตสุนั่นเองนะครับตอนนั้นเนี่ยถือเป็นข่าวใหญ่โด่งดังมากที่ Torres ย้ายสลับขั้วมาเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับและ มิซูโน่ก็คือเซ็นเขาเป็น brand ambassador นั่นเองตอนนั้นเนี่ยเขาใส่ Mizuno Morelia Neo ทู สีทองนะครับและตัวนี้เป็น signature ของเขาที่ทำกับ Mizuno นะครับมาในสีขาวแดงโดดเด่นมากๆสีแดงนะครับเขาได้ inspiration เนี่ยมาจากความสำเร็จหลอมรวมมาถึงจิตใจนะครับแล้วก็กลั่นออกมาเป็นสีแดงตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งหากใครยังจำได้ในช่วง Fernando Torres เนี่ย peak ๆสมัยนั้นที่เขาเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดเป็นดาวรุ่งนะครับแล้วก็ย้ายมาลิเวอร์พูลหรือช่วงติดทีมชาติสเปนเนี่ยแน่นอนว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ถูกโฉลกแล้วก็ Fernando Torres เนี่ยชอบมากๆพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Fernando Torres หรือแบบติดตามเข้ามาตั้งแต่ในช่วงที่เป็นดาวรุ่งจนมาถึงใน ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งของเขาเนี่ยคุณพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ส่วนช่องทางในการจัดจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ร้าน Ari Football แล้วก็ arifootballstore dot com นะครับครั้งหน้านะครับ Ari Bootroom ของเราจะเอาอะไรมารีวิว จะเป็นแบรนด์ใดจะเป็นสีอะไร ติดตามกันให้ดีๆเลยนะครับ เพราะนี่คือรายการ Ari Bootroom เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลเอามาไว้ที่หน้าจอของคุณครับ
และอย่าลืมนะฮะกด subscribe และกดกระดิ่งนะเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดทุกการรีวิวของเรานะและวิดีโอใหม่ๆของเราแน่นอนฮะกับ Ari Football ครับ